ความสนุกสนานของการแข่งขันจับเป็ดบนน้ำที่ตำบลโบราณอันไห่ เมืองจิ้นเจียง มณฑลฝูเจี้ยน เป็นไปอย่างคึกคักนะคะ การแข่งขันทางน้ำนี้มีวิวัฒนาการมาจากการฝึกทหารเรือของเจิ้นเฉิงกง เพื่อทดสอบความแข็งแกร่งทางร่างกาย เป็นกิจกรรมที่ผสมผสานการออกกำลังกาย การผจญภัย และความบันเทิงเข้าไว้ด้วยกัน รวมถึงมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า สามร้อย ปีแล้ว ในระหว่างการแข่งขัน ผู้จัดงานจะเตรียมเสาไม้ไผ่ที่ยาวประมาณ แปด เมตร ที่ทาน้ำมัน ตั้งไว้บนสะพานหรือว่าบนเรือ และแขวนกรงเป็ดขาวไว้ที่ปลายไม้ คือทางผู้เข้าแข่งขันต้องก้าวเท้าเปล่าข้ามเสาไม้ไผ่ที่ลื่นอย่างระมัดระวัง และผู้ที่สามารถไปถึงปลายไม้ และสามารถจับเป็ดได้ จะถือว่าผู้นั้นเป็นผู้ชนะ สำหรับตำบลอันไห่ เป็นสถานที่ที่อุดมไปด้วยวัตถุโบราณ และมรดกทางวัฒนธรรมทางตอนใต้ของฝูเจี้ยน โดยมีโบราณวัตถุประเภทต่างๆ ถึง ห้าสิบสี่ แห่ง และมรดกทางภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมกว่า ยี่สิบ รายการ